ดีครับอยู่กับเกมโซนอีกแล้ว
ซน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 
ไป
ไป
เฮ้ยอันนี้
อันนี้อยู่ด่านอะไรอ่ะ
อยู่ด่านอะไรก็ไม่รู้
Easy Obby
ใช่แล้วอันนี้เซฟ เดิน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 เกือบแล้วพี่ยาผลักหนูอ่ะ
มา Obby อะไรอ่ะบ๊ายบายก่อนนะจ๊ะน้องหนู อันนี้เป็นสะพาน
ไปไปไป
เดี๋ยวรอก่อน มันเป็นอันนี้สะพานถ้าสมมติว่าเดินไปปุ๊บเนี่ย
โอ้
มันจะหายปั๊บไปเลยนะ
นี่ไง นี่ไงครับ
ดูข้างล่างดูข้างล่างเห็นว่ามันหายหายหาย
รอผมด้วย แม
เห็นไหมด้านล่างมันหายไปเรื่อยๆเราต้องรีบวิ่งขึ้น
นมาแล้วครับ ขึ้นเลย
เราหยุดไม่ได้ เตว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 
ข้างล่างหายด้วยโอ้โห
เตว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 
ข้างล่างหายด้วยอ่ะอุ้ยอุ้ย
ฟึบ นั่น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 
ก็จะถึงตัวหนูแล้ว มันก็จะถึงหนูแล้วเอ้ยเกือบแล้วแบบ
วาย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  ไป อันนี้น่ะเนี่ยกระโดดก่อน้เดี๋ยวตก
เอ ย โอเค อ้า
บอกเลยให้กระโดด เอ้ยอะไรเนี่ยอันนี้
ตาย เกะ
ลองดูเหลือง
ไปไปไป โอเค
เหลือง
โอเค
น้ำเงินอุ้ยได้ไม่ได้
เค
เหลืองเขียว น้ำเงิน อะไรดี
เหลือง
แดงอุ้ย
เขียว
อู้หูเก่ง อ่ะ
น้ำเงิน
อันนี้ก็เป็นสะพานข้าม
แดงโอ้โหเก่ง
อะไร
อะไรกัน
อ่ะทำตาม
อะไรกันเนี่ย
ปึ๊บค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
โอ้ถึงก่อนเอง
เดึบ
แค่นี้อ้าว
อันอู้อันนี้ยากอยู่นะ
เฮ้ยมาตรงนี้ได้ไง
ตึก ตึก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 ปิ้ว นะที่ว่าไปไหน
เฮ้ย มาโผล่ตรงนี้ไม่ได้ไงก็ไม่รู้
ไปต่อ
ไป
จึ๊บชึบ
โอเคโอ้กับ
ชึบ ชึบ โอ้โหอันนี้เป็นว
บาสเกตบอล
งกลมปั๊บปั๊บ
อ่ะ
ปิ้วปั๊บปั๊บ
ไป
ปิ้ว พึบพึบพึบ
ไปตรงนี้
พึบพึบพึบ
ไปไปไป
พึบพึบ
อุ้ยเกือบ
ปิ้วเซฟแล้วเรียบร้อย
ไปไป ได
ไปเห้รอ
อยู่ได้ไปเอาใหม่
มันแบบนี้
ได้แล้ว
ตบไหม
จิกจิก
เอาดีๆเอาดีๆมาหนึ่ง
จิกจิก จิกจิก
ตบคว่ำเลยนะ
ดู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 
ฉันไปก่อนละ
ติด ติดได้กันด้วย
ไหวไม่ไป <laughs> ไม่เอาละ แกล้งดีนัก เร็วๆปะ
ไม่ต้องเซฟ
หนึ่งสองไม่อันนี้ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยอันนี้สามารถตกได้
อันนี้เร็ว มันต้องกระโดดก่อน มันต้องกระโดดก่อนพี่ว่า
ไปต่อไปต่อ
ไปไป
อื
เออ
มอืม
โอ้ง่ายมากง่ายมากอ้าว
อืม อืม
ตายเฉย
อืม อันนี้ก็วิ่งธรรมดาเลยแต่ก็ระวังโดนเส้นสีแดง
ง่ายมาก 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 ง่ายมาก
โดนก็เหมือนเลเซอร์อะตายปั๊บปิ้วปุ้งเป้า
ง่ายมากโอเค ไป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 อะ
อันนี้ก็กระโดดข้ามเป็นเลเซอร์เหมือนกันตึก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 
อะ โดน ไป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 
ชึบ ชึบ
ไปเข้า
ชึบ ชึบ ชึบ
สู้เขา
ชึบ ชึบ
โจะโจะ
ชิว
โจะเอ้ยเกือบโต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 โอเค
save เรียบร้อย ไปต่อละ แดง
ไป
ส้ม เหลืองเขียว
เปื่อยเหลียว
น้ำเงย
กัน
ม่วง
ม่วง
save อันนี้อะไรเนี่ย
เซฟ ว่ะ
<laughs> คือมันเหมือนว่ามันใช้ไม่ได้เลย วิธีการโกงเนาะ ฮึบ <laughs> อันนี้ก็เดินเตะเตะ อุ้ยหายว่ะอุ้ยหาย ตึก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 
ปึ๊บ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  มั่ว ปบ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 นิ่งนิ่งนิ่งปบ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 วิ่งวิ่ง
เดี๋ยวได้ตายไปก่อนเด้อน้องๆรายตาจริงๆเฮ้ยอะไรน่ะ
ปบวิ่งปบปบ
ข้างล่าง เฮ้ยนี่ โอ้โห
ไปไปไป
ฟืบต้องโดนแค่สีเหลืองเนาะ
โหนี่ง่ายมาก
ชึบ ชึบ
ไม่ตายเลยดูสิอะ
ชึบ ชึบ ชึบ
ลงร่องอะ
ชึบจริงๆไม่ต้องกระโดดปะ ลองเดิน
เดิน
เดินเดินเดิน้เอ้ยได้นี่
ก็ได โอเคไปก่อนโอเค
ไปต่อ ว้าว ทาง อุ้ยหายเหมือนกันด้วย
yes โอเยโอเยโอโอเยอะ
อุ้ยมีสไลเดอร์ด้วยแหละ
อ้าวตาย
อุ้ยเอาติด
เอาไง โอเยโอเยโอเย
ไปไม่ได้
โอเค เปะเปะโอเค เอ้ยเอ้ย
มันบั๊กอะทุกคน
ไป เอา ไป เอาละต้องไปตรงนี้
อึบ อึบ
ตรงนี้
อึบอึบ
ตรงนี้
อึบ
ตรงนี้ตรงนี้เอ้า
อึบ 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 อึบอึบอึบฮึบฮึบ
ไปเร็วๆ
ฮึบ ฮึบฮึบคงไม่ทะลุแมปเนาะ
แล้ว
ฮึบฮึบ
ไปเลยเขาเอ้ยเรียบร้อย
ปุ๊บ
ไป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 
เรียบร้อย
ไปไปเรียบร้อย อันนี้ขอไปก่อนนะไป
อุ้ยอุ้ย
อันนี้หายปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยหายหายหาย
โดนเส้นโดนเส้นโดน
หายหาย
ชึบ
โอเคได้เลยตรงนี้เหมือนกัน
ชึบ ชึบ ชึบ
ไปตรงนี้เป็นวงล้อนะ
ชึบ ปิ้ว
ตรงนี้เป็นวงล้อ
ปุ้ง ปัง
ปุ้งมาแล้วปึ้ง
โดด
ปึ้ง
ไม่นะ
ปึ้ง
ทำไมคุณไปเร็วจัง
ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งไม่รอแล้ว
ฮึบ ฮึบ
ปึ้งปึ้งปึ้งเอ้ยอันนี้หมุน
ฮึบ ไปต่อไปต่อ
ปึ้งปึ้งมีไงล่ะฮะ
เอ้ยอันนี้ไม่หาย
ไม่ตายไม่ตาย
เดินได้เดินได้
ไม่ตาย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 หรอกไม่ตาย อวตารไม่ตายหรอก
ชุบ
ไม่ตายหรอก
สีเหลือง อันนี้ห้ามโดนสีแดงเนาะ
ง่ายมากอันนี้แค่
เบสิก
ไต่ตามเส้นไป หักเลี้ยวด้วย
เฮ้ยอันนี้เป็นริบบิ้นเหรอ
ไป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 
ใช่แหละริบบิ้น
โอเค
สีเรนโบว์
เอา
เอ้า ลืมกระโดด
ตรงนี้
ไปต่อไปต่อ
โอเคต่อไปต้องใช้วิธีการโกง
สีเหลืองสีเขียว
อันนี้สีเหลือง
สีน้ำเงินสีม่วง
สีเหลืองสีเขียว
ชึบ ปึ๊ก
สีม่วงปะ
ปึ๊ก
ม่วงจริง
ปึ๊ก ปึ๊ก
อันนี้ลายตามาก
ปึ๊ก ปึ๊ก
ดูดูดูด
อันเนี้ยมันเหมือนเป็นเรนโบว์อะเนี่ย
ู
แดง ส้ม เหลือง เขียว น้ำเงิน อ๋อ อันนี้หายสีม่วง
หายด้วยหายเป็นทีละช่องปะ
ชึบ ชึบ ชึบ
ดึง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 โอเค
ชึบ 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 ชึบ
ไปไปไป
ปิ้ว ด้านนี้
ไม่เกินไม่หายอ่ะ
ฮึบ ฮึบ
มันเป็นไปได้ไงครับทุกคน
ฮึบ ฮึบ
ไม่หายเออ
ฮึบ ฮึบ ปิ้ว
ไม่เกิน ได้ด่านนั้นหนอหนูอยู่ด่านนี้แล้ว
แล้วยังไงคะ
หายปะไม่หาย
ก็ตอนแรกอุตส่าห์รออย่างเงี้ย
เอ้ยหายเหรอเนี่ย
ไว้
เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว
หายแล้ว
โห
ฮึบ
ไม่ทันสังเกตอ่ะ
ฮึบ
ไม่ทันสังเกตว่ามันจะมีช่องแบบนี้อ่ะ
เหลือง เขียว
เคเค เคกับ
ม่วง
ไปเอ้าหัวตาย
อู้รายตาจริงๆ
โอเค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 โอ้
เดิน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 
ตายแล้ว
สปดินดินดิน
อีกตอนนี้
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ใจเย็นใจเย็นไปไป ไปอ๋อ
มันตามตูดมาแล้ว
เกือบโอ้โห เกือบได้
ชวบชวบ
ใครมา
ชวบชวบ
ไม่ใช่
ชวบชวบ
ไปไป
ชูวิบ
ไป
ปิ้ว ปุ้ง ปัง
เย้ผ่านแล้ว
แป๋ว ปิ้ว ปุ้ง แป๊ก
ต่อไปต่อไปต่อไป พี่ง่ายหนูก็จะผ่านแล้วนะ
เอ้า โอ๊ยเธอก็เนี่ย อุตส่าห์รอ
หายด้วย หายด้วยไปไหมหายด้วย ไปกันไปกันอ้า
อันนี้เดินลงได้ธรรมชาติเลยมั้ง
หล่น โอ้ my god ไป เรื่อย เฮ้ยใกล้จะถึงแล้วนั่นจุดหมายปลายทางของเรา
ฮึบ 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 ฮึบ
ไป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 เรื่อยๆไป
ฮึบ ฮึบ จึง
โอเค
จึง จึง
ถึงแล้ว
จึง จึง
save เลยเย
จึง จึง
้
จึง
ถึงแล้ว
รอมีด้วย โอ้โห วนตั้งหลายชั้นไหม
ใส่ตรงนี้ ใส่
เอ้ย ใกล้
โอ้
ใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้วแหละ
ว้า วเป็นนักรบเลยโอ้
ตามตูดมาแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ว้าวเอเลี่ยน
ว้าว
ต่อไปเราเอาบอมบอมนี่
อันนี้เดินธรรมดาเหรอ อุ้ย หายด้วยจ้า
นี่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 
เอ้ย ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
บอมบอม
ปึดึง
เราชอบบอมบอมสีม่วง
ถึงแล้วทุกคน นี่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 
สวัสดีสวัสดีสวัสดีสวีดัต
อันนี้
สวัสดีสวีดัต
แล้วเราก็ไปเพิ่มความเร็วกัน
ได้เฉย
ชิดึบ แล้วก็กด
เอ้ยชิงช้าติดบั๊กพี่ย่า ชิงช้าติดบั๊ก
ป่วนคนในแมป
ไปป่วนกัน
อยากได้โอ้โห ไม่สีขาวน่าจะสวยกว่าไม่มันเป็นสีเทาปะ ไม่ทันละโอเคช่างมันไป โอ้ยนี่เป็นไงสีขาว โอ้โหขาวเกินไป
จะ
อุ้ยมีแช่น้ำออนเซ็นด้วย ตึ๊บเปิดสวิตช์ มันเปิดอยู่แล้ว โดดลงไปแล้วนะ1 2 3 ดึง เราจะทำเป็นวงกลมให้ดู1 2 3 ตื้ออ้าว
ได้เลย
เกือบตาย
ขึ้นไม่ได้โดนกับดักตัวเอง โอเคขึ้นได้แล้ว
ปนแมป
ลองบอมสิ
ตึง
ได้ไหนอ่ะ เราจะไปบวนแมปกัน
เกือบตก บนแมป1 2 3เป็นวงกลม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  ทำไมมันไม่เป็นวงกลมล่ะ อะไรก็ ประมาณนี้
จะเก็บ